สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาสู่เนื้อหาในเรื่องของวิชาอาเซียนศึกษานะครับยังอยู่ในหน่วยหนึ่งกันอยู่นะครับเรื่องของข้อมูลเบื้องต้นนะครับในวันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสำคัญของอาเซียนนะครับว่าอาเซียนเนี่ยเขามีเอกสารอะไรบ้างที่เราต้องศึกษากันที่เป็นเอกสารสำคัญของเขาที่เขาจะต้องดำเนินงานต่างๆโดยใช้เอกสารเหล่านี้นะครับ อ่ะ ทิ้งท้ายจากครั้งที่แล้วครับเรื่องของคำถามที่เรายังคากันอยู่ก็คือเรื่องของตกลงแล้วอาเซียนมีเพื่ออะไรกันมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์อะไรนะครับการที่เราจะมาหาคำตอบตรงนี้ได้นั้นเราต้องมาดูที่จุดเริ่มต้นของเขาครับจุดเริ่มต้นของอาเซียนก็คือจากการที่เขาเริ่มต้นในวันที่8สิงหา ที่มีการลงนามในเอกสารที่ชื่อว่าปฏิญญาอาเซียนนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือปฏิญญากรุงเทพนะครับทั้งสองที่เป็นชื่อเดียวกันนะครับหมายถึงสิ่งเดียวกันนะครับอันนี้ ทีนี้ครับปฏิญญาอาเซียนเนี่ยมันเป็นเอกสารที่ผู้นำประเทศอาเซียนเนี่ยต้องร่วมกันจัดทำและก็ลงนามเพื่อยอมรับในข้อตกลงต่างๆนะครับซึ่ง เขามีความหมายก็คือปฏิญญาเนี่ยมีความหมายก็คือทำให้เกิดเป็นอาเซียนขึ้นมานะครับก่อตั้งเป็นอาเซียนขึ้นมานะครับซึ่งภายในปฏิญญาเนี่ยจะระบุไว้ถึงวัตถุประสงค์7ข้อในการก่อตั้งของอาเซียนนะครับ ทีนี้7ข้อนี้ถ้าเกิดตัวเต็มเนี่ยมันจะยาวนะครับครูก็เลยทำการสรุปมาให้สั้นลงนะครับก็จะมีดังนี้นะครับวัตถุประสงค์7ข้อแบบรวบรัดนะครับที่ครูนำมาให้ดูนะครับ หนึ่งก็คือการพัฒนาไปด้วยกันนะครับอันนี้วงสีแดงเอาไว้คือตัวที่เน้นสำคัญนะครับ ต่อมาคือการส่งเสริมสันติภาพครับ ต่อมาคือการร่วมกันในด้านเศรษฐกิจสังคมครับพัฒนาไปด้วยกันนะครับและต่อมาคือช่วยเหลือกันในด้านการศึกษาค้นคว้าวิจัยนะครับ ช่วยเหลือกันในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับตรงนี้ แล้วก็ส่งเสริมวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันของภูมิภาคที่มีความ ที่เราอยู่ร่วมกันและมีความแตกต่างกันเราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันตรงนี้ และที่สำคัญคือการร่วมมือกับองค์กรอื่นครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่อยู่ภายในภูมิภาคนี้หรือนอกภูมิภาคหรือต่างประเทศอย่างเช่นอาเซียนบวก3เราก็จะมีการร่วมมือกับองค์กรต่างๆด้วยภายนอกด้วยนะครับพวกนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับในเรื่องของปัจจุบันนี้มีเรื่องของโควิด -19 ที่มันแพร่ระบาดอยู่นะครับ ซึ่งอาเซียนเนี่ยก็ได้มีความร่วมมือกันนะครับร่วมมือในด้านไหนเศรษฐกิจอย่างเช่นในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากเรื่องของที่โควิด -19 ได้ระบาดออกมาอาเซียนได้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะฟื้นฟูให้มันกลับมาดีขึ้นหรือเรื่องของการศึกษาค้นคว้าวิจัยในเรื่องของการที่เราช่วยกัน คิดค้นวัคซีนช่วยกันผลิตวัคซีนช่วยกันศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่มันแพร่ระบาดอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับนั่นคือการที่อาเซียนเนี่ยทำตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งเอาไว้แต่ต้นนะครับก็คือร่วมกันศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 และซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะนำไปสู่ตัวการที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในอาเซียนนะครับตรงนี้ ซึ่งนี่คือวัตถุประสงค์7ข้อของอาเซียนนะครับรายละเอียดจริงๆมันลึกกว่านี้แต่ว่าเอาเบื้องต้นเท่านี้นะครับเบื้องต้น ก็ถ้าจะสรุปนะครับเป็นแผนภาพก็จะอย่างนี้ครับปฏิญญาอาเซียนหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า ASEAN Declaration นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งอาเซียนเพราะเป็นเอกสารที่ผู้นำประเทศอาเซียนมาลงนามเพื่อให้เกิดอาเซียนเกิดขึ้นนะครับ ระบุถึงวัตถุประสงค์การก่อตั้งไว้ทั้งหมด7ข้อนะครับพัฒนาไปด้วยกันส่งเสริมสันติภาพร่วมมือด้านเศรษฐกิจสังคม ช่วยเหลือด้านการศึกษาค้นคว้าการวิจัยพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมวิชา Southeast Asia และก็ร่วมมือกับองค์กรอื่นทั้งในและนอกภูมิภาคนะครับ และเป็นเอกสารที่ลงนามเมื่อวันที่8สิงหาเพราะงั้นวันที่8สิงหาจึงเป็นเสมือนวันก่อตั้งอาเซียนที่เขานับเป็นวันในการอะไรวันอาเซียนของทุกๆปีนะครับ ถ้าลงนามกันในไหนลงนามกันที่วังสราญรมย์ที่ประเทศไทยนะครับกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับมี5ประเทศก่อตั้งอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วสิงคโปร์มาเลอินโดฟิลิปปินส์แล้วก็ไทยนะครับ5ประเทศ แล้วก็มีสมาชิกอื่นเข้ามาเข้าร่วมด้วยในภายหลังก็ไล่เรียงก็คือบรูไนเวียดนามเมียนมาลาวแล้วก็กัมพูชานะครับไล่เรียงกันมา ซึ่งอยู่ในเรื่องของครั้งที่แล้วนะครับอันนี้ ก็แบ่งเนื้อหาประมาณนี้ตอนนี้นะครับหน้านี้เป็นหน้าสำคัญนะครับอันนี้ อ่ะทีนี้ครับ pop quiz ครับ pop quiz ข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์การก่อตั้งอาเซียนที่ระบุไว้ในปฏิญญากรุงเทพนะครับ ชึบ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  ข้อนี้นะครับครูขอเฉลยเลยนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับ คำตอบก็คือต้องตอบเบอร์สีแดงครับข้อที่4ครับเพราะว่า อาเซียนนี้ ในข้อที่4นี้เขาบอกว่าส่งเสริมการพึ่งพากันเองโดยไม่พึ่งพาประเทศนอกภูมิภาคซึ่งข้อนี้ขัดกับเรื่องของวัตถุประสงค์ของอาเซียนนะครับในข้อที่7นะครับก็คืออาเซียนบอกว่าจะส่งเสริมความร่วมมือทั้งในและนอกภูมิภาคนะครับซึ่งข้อ4จึงเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องนะครับต้องตอบข้อ4นะครับสีแดง อ่ะทีนี้ครับต่อครับทีนี้ครับอันนี้คือหน้าตาของอาเซียน Declaration หรือก็คือปฏิญญาอาเซียนนะครับอันนี้ก็จะระบุไว้ด้วยตรงนี้จะเป็นเรื่องของอารัมภบทเรื่องของวัตถุประสงค์7ข้อตรงนี้กับตรงนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องหลักการแล้วก็รายชื่อที่มาลงนามกันนะครับของอาเซียนนะครับตรงนี้ แต่ทีนี้ครับเพียงแค่ปฏิญญาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอครับเพราะว่ามันเพียงแค่วัตถุประสงค์เท่านั้นมันยังไม่เพียงพอในการทำงานของอาเซียนเพราะงั้นอาเซียนจึงต้องออกอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับนั่นก็คือกฎบัตรอาเซียนหรือ ASEAN Charter ขึ้นมานั่นเองนะครับถ้าเปรียบเทียบอย่างง่ายๆนะครับครูจะเปรียบเทียบ ASEAN Charter กฎบัตรอาเซียนเนี่ยเหมือนกับคู่มือนักเรียนเวลาที่เราเข้าโรงเรียนมาเนี่ย เราก็ต้องอ่านคู่มือนักเรียนก่อนว่ารายละเอียดโรงเรียนเรามีอะไรบ้างประวัติความเป็นมา ทำเนียบครูทำเนียบผู้บริหารมีใครบ้างหน่วยงานองค์กรไหนในกลุ่มสาระไหนมีครูอะไรอยู่บ้างเพื่อที่เราจะได้ทำในใช้ชีวิตในโรงเรียนได้ง่ายขึ้นหรือในเรื่องของการอะไรอะหลักสูตรต่างๆมีวิชาอะไรบ้างกี่หน่วยกิตกี่ชั่วโมงในการเรียนของเรานะครับ รวมถึงเรื่องของระเบียบการแต่งกายระเบียบการตัดคะแนนความประพฤติต่างๆซึ่งทั้งหมดนั้นจะอยู่ในคู่มือนักเรียนเช่นเดียวกันครับคู่มือนักเรียนก็เหมือนกับกฎอาเซียนครับเพราะเป็นเอกสารที่เป็น แนวทางในการใช้ชีวิต ในการทำงานของอาเซียนนะครับถ้าเป็นคู่มือก็คือแนวทางใช้ชีวิตในโรงเรียนแต่กฎบัตรเป็นแนวทางการทำงานของอาเซียนนะครับ ที่จะระบุทุกอย่างเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับและมีผลอีกอย่างนะครับที่ต้องจดจำก็คือเรื่องของการทำให้อาเซียนเป็นนิติบุคคลคือเป็นบุคคลที่กฎหมายรองรับนะครับเป็นเสมือนมีตัวตนอยู่จริงนะครับทำให้อาเซียนเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับสากลมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ ที่สำคัญครับกฎบัตรอาเซียนนี้เปรียบได้เหมือนกับอีกอย่างนะครับก็คือเรื่องของธรรมนูญนะครับเป็นกฎหมายสูงสุดในการดำเนินงานต่างๆนะครับเหมือนกับรัฐธรรมนูญของในประเทศต่างๆนะครับของอาเซียนก็เป็นกฎบัตรนะครับ นี่คือจุดเน้นนะครับเป็นแนวทางดำเนินงานและเป็นทำให้อาเซียนเป็นนิติบุคคลนะครับอันนี้ กฎบัตรมีทั้งหมด13หมวด55ข้อครับอันนี้ไม่ลงรายละเอียดมากนะครับก็แต่ละอันพวกนี้อาจจะต้องไปดูของจริงถึงจะเข้าใจกันได้นะครับแต่ไม่ได้เอาของจริงมาเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่ลึกเกินกว่าที่เราจะศึกษากันนะครับอ่ะ ทีนี้ครับตัวอย่างกฎบัตรเช่นในเรื่องของหมวดที่3ข้อที่4นะครับสมาชิกภาพนะครับสมาชิกภาพว่ามีใครบ้างก็มี10ประเทศอาเซียนนะครับที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามีใครบ้าง แต่ทีนี้ครับประเทศอย่างติมอร์เลสเต้เนี่ยยังไม่ได้เข้าร่วมอาเซียนเพราะงั้นชื่อติมอร์จึงยังไม่ได้ปรากฏในนี้นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดมีใครอยากรู้ว่า ติมอร์เป็นสมาชิกหรือยังต้องมาดูในกฎบัตรข้อนี้ครับเพราะถ้าเกิดว่าติมอร์เป็นสมาชิกปุ๊บชื่อติมอร์ต้องปรากฏในนี้เขาต้องมีการแก้และเพิ่มชื่อของติมอร์เข้ามานะครับแต่เนื่องจากปัจจุบันติมอร์ยังไม่ได้เข้าเพราะงั้นติมอร์ก็เลยยังไม่มีชื่อปรากฏอยู่ในข้อที่4นี้นะครับ หรืออย่างกฎบัตรอีกข้อนะครับก็คือเรื่องของนี่ครับอาเซียนหนุนเมียนมาก็คือเรื่องของการระงับข้อพิพาทนะครับ คือเมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียนนะครับอย่างของที่เกิดขึ้นในเมียนมาคือความขัดแย้งภายในของเขานะครับซึ่งอาเซียนเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับอาเซียนก็เห็นว่าเป็นปัญหาที่ขัดต่อวัตถุประสงค์ขัดต่อหลักการของอาเซียนเรื่องของประชาธิปไตยนะครับอาเซียนก็ต้องการที่จะเข้าไปช่วยเหลือแต่เนื่องจากหลักการของอาเซียนเนี่ยกฎของอาเซียนเนี่ยบอกว่าอาเซียนไม่สามารถที่จะเข้าไปทำการ แทรกแซงกิจการภายในของแต่ละประเทศได้นะครับทำได้แค่ใช้เพียงวิธีการทางสันติอย่างการสนทนาหรือการปรึกษาหารือเท่านั้นนะครับจึงทำให้อาเซียนเนี่ย ต้องใช้วิธีการพูดคุยเพื่อเรียกร้องให้เมียนมาเนี่ยกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ ส่วนในอันที่2นะครับกฎบัตรข้อที่2ข้อที่22วรรคที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการที่จะบอกว่า ทุกข้อการพิพาทเนี่ยทุกข้อความขัดแย้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองด้านของสงครามการค้าด้านของการค้าด้านเศรษฐกิจด้านศาสนาด้านสังคมและวัฒนธรรม ทุกด้านของความร่วมมือนี้อาเซียนจะไม่ใช้ความรุนแรงแต่ใช้สันติวิธีในการพูดคุยกันทุกสาขานะครับคือเราจะไม่ใช้ความรุนแรงกันเลยนะครับอันนี้ อ่ะไปต่อนะครับ หรืออย่างอัตลักษณ์อาเซียนครับก็มีระบุไว้ครับว่าอาเซียนเนี่ยมีคำขวัญว่าอะไรก็จะอยู่ในกฎบัตรนี้รวมถึงเรื่องของการกำหนดวันอาเซียนด้วยและที่สำคัญครับเรื่องของเพลงอาเซียนดวงตราอาเซียนธงอาเซียนทั้งหมดจะอยู่ในเรื่องของกฎบัตรทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ อ่ะอันนี้คือตัวสรุปครับอันนี้เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงกฎบัตรนะครับ เป็นสิ่งที่ลงนามในปี 50 และมีผลบังคับใช้ในปี 51 ที่ต้องทิ้งช่วงไว้1ปีเป็นเพื่อให้เราได้มีการเตรียมตัวนะครับยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดอยู่ในโรงเรียนนะครับแล้วปรากฏว่าครูออกกฎหมายว่าออกกฎในโรงเรียนว่าห้ามนักเรียน พกมือถือมาโรงเรียน แล้วครูประกาศปุ๊บแล้วใช้บังคับใช้วันนั้นเลย ถามว่านักเรียนจะมีเวลาเตรียมตัวไหมนักเรียนก็ไม่มีเวลาเตรียมตัวครับเพราะทุกคนก็เอามือถือมาอยู่แล้วครูผู้ประกาศเมื่อเช้าแล้วใช้เลยตอนนี้ เท่ากับว่า มันก็จะทำให้แบบเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับ เพราะงั้นในการประกาศสมมติถ้าเกิดไปโรงเรียน ประกาศกฎปุ๊บว่า ห้ามนำมือถือมาโรงเรียน โดยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะอย่างนี้ถือว่าได้ เพราะถือว่ามีการให้ระยะเวลาเตรียมตัวนะครับ เพราะงั้นเช่นเดียวกันครับกฎบัตรอาเซียนหรือกฎหมายใดๆก็ตาม ต้องมีการออกปุ๊บแล้วก็ต้องเว้นระยะให้มีผลบังคับใช้หลังจากนั้นมานะครับ เป็นธรรมนูญสูงสุดของอาเซียน เป็นธรรมนูญกฎหมายนะครับ เป็นเหมือนกับตัวบทกฎหมายที่ระบุทุกๆอย่างเกี่ยวกับอาเซียนไว้ข้างในนะครับกฎบัตรนี้ และเป็นกฎบัตรนี้มีทั้งหมด 13 หมวด 55 ข้อดังที่ได้พูดไปแล้วนะครับ ดูถึงความสำคัญครับความสำคัญของเขามีอะไรหนึ่งเป็นมาตรฐานการทำงาน เพราะถ้าเราอยากรู้เรื่องของอาเซียนว่าอาเซียนใช้การตัดสินใจแก้ปัญหายังไง มีข้อพิพาทแก้ปัญหายังไง องค์กรต่างๆทำงานยังไง หน่วยงานไหนมีอะไรบ้าง ต้องมาดูในนี้ครับ แล้วก็เป็นระเบียบการทำงานของอาเซียนอย่างที่ได้พูดไป เรื่องของการประชุมสุดยอดอาเซียนในการทำงานพวกนี้ก็ต้องมาดูกันในนี้เหมือนกันครับว่ากฎระเบียบว่ายังไงนะครับ และมีผลให้อาเซียนเป็นนิติบุคคลนะครับ อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว ทีนี้ตัวอย่างของกฎบัตรนะครับ มีหมวดหมู่อื่นๆอีก เช่นเรื่องของการกำหนดประเทศสมาชิกรายรับข้อพิพาทรายละเอียดดวงตราอาเซียน การตัดสินใจของอาเซียนว่าอาเซียนตัดสินใจยังไง ใช้หลักการอะไรเสียงข้างมาก หรือใช้หลักการอะไร องค์กรและกลไกการทำงาน องค์กรสูงสุดของอาเซียนคืออะไร กลไกทำงานสูงสุดคืออะไรนะครับ เหล่านี้ ซึ่งเดี๋ยวจะอยู่ในเนื้อหาข้างหลังนะครับ หรือประธานอาเซียนเลขาธิการอาเซียน มีตำแหน่งนี้ได้มายังไง ต้องทำงานอะไรบ้างนะครับ พวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบ่งหมวดนะครับ ตรงนี้แบ่งกลุ่ม ก็หน้าตาอาจจะคล้ายๆกับตัว Among Us นะครับ อันนี้ก็พยายามใส่มาให้เป็นสีสันนะครับ อันนี้ Pop quiz อีกแล้วครับ ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของกฎบัตรนะครับ ข้อนี้ถ้าเราอ่านดูผ่านๆบางคนรีบตอบว่าตอบข้อ 4 เลยนะครับ ว่าทุกข้อล้วนเป็นความสำคัญทุกข้อ จริงๆแล้วข้อนี้นะครับ ต้องอ่านให้ดีนะครับ เวลาครูทำคำถามมาเนี่ยครูมักจะใช้ choice หลอกนี่ครับ choice หลอกว่าถูกทุกข้อ ซึ่งนักเรียนเวลาเห็นปุ๊บก็จะตอบทันที ซึ่งครูชอบเอามาหลอกให้นักเรียนได้แบบตายใจไงแต่ทีนี้ถ้าเกิดดูอ่านดูนะครับ ข้อนี้ครูเฉลยเลยนะครับ เฉลยก็คือคำตอบเป็นข้อ 3 ครับทำให้อาเซียนพ้นสภาพนิติบุคคล อันนี้ชัดเจนครับว่าไม่ใช่ เพราะว่ากฎบัตรอาเซียนมีผลให้อาเซียนเป็นนิติบุคคล ไม่ใช่พ้นนิติบุคคลนะครับ และอีกอย่างคืออาเซียนเป็นองค์กรครับไม่ใช่บุคคล ไม่สามารถที่จะเป็นบุคคลได้นะครับ ไม่สามารถที่จะอยู่ในสภาพบุคคลได้นะครับ เพราะเขาไม่ได้มีตัวตนไงนะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับเมื่อกี้จบเรื่องกฎบัตรแล้ว อันนี้มาสู่เรื่องของ เกี่ยวข้องกับประชาคมอาเซียนแล้วปฏิญญาว่าด้วยความร่วมมืออาเซียนฉบับที่2นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษยาวนะครับเขาเลยเรียกสั้นๆนะครับว่าบาหลีคองคอร์ด2ลองพูดตามได้ บาหลีคองคอร์ด2บาหลีคองคอร์ด2มีผลสำคัญคือทำให้อาเซียนเนี่ยเป็นประชาคมนะครับ เอกสารนี้เกิดขึ้นจากการประชุมในปี 46 ประชุมครั้งที่ 9 นะครับ ระบุใจความสำคัญนะครับ เอาใจความเน้นๆเลยนะครับ ก็คืออาเซียนต้องรวมตัวเป็นประชาคมนะครับทำงานอย่างเหนียวแน่นขึ้นทำงานอย่างร่วมมือกันขึ้นนะครับ ซึ่งเดิมทีครับกำหนดการออกว่าจะต้องประชาคมเนี่ยจัดตั้งในปี 63 แต่เพราะว่าอาเซียนเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของกฎหมายเรื่องของเศรษฐกิจมีความพร้อมเร็วกว่ากำหนดจึงได้เลื่อนมาเป็นปี 2558 แทนนะครับเพราะงั้นในช่วงปี 58 เนี่ยถ้าเรายังจำความกันได้บางทีเราอาจจะเจอเรื่องของ ความบ้าคลั่งอาเซียนของที่เราเคยเจอกันเช่นไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามจะต้องใช้ธีมงานอาเซียนเสมอ เวลามีงานกีฬาสีก็ต้องธีมอาเซียนเวลามีงานรวมศิษย์เก่าก็ต้องเป็นธีมอาเซียนทุกๆอย่างจะเป็นธีมอาเซียนหมดเลยช่วงนั้นนะครับก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยหรืองานแข่งขันศิลปะต่างๆก็จะเป็นเรื่องของธีมอาเซียน ก็จะเป็นแนวที่แบบช่วงนั้นก็คือเรากำลังจะเข้าสู่การเป็นประชาคมเราเลยต้องมีการตื่นตัวนะครับตรงนั้นกัน ทีนี้ครับประชาคมอาเซียนจะประกอบด้วย3ประชาคมย่อยนะครับก็มีอันนี้ก็คือเราเคยพูดไปแล้วการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะครับเหล่านี้ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายอยู่ตรงนี้นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวแบบสรุปกันนะครับ ปฏิญญาความร่วมมือหรือบาหลีคองคอร์ด2นะครับ เกิดจากการประชุมครั้งที่9ปี46นะครับถ้าดูจากชื่อเดาได้เลยครับว่าต้องเกิดขึ้นที่เมืองบาหลีเกาะบาหลีอินโดนีเซียแน่นอนนะครับ เขาประชุมกันที่นั่นก็เลยใช้ชื่อบาหลีนะครับเป็นชื่อของปฏิญญาตัวนี้นะครับ ใจความสำคัญคืออาเซียนต้องเป็นประชาคมคือการทำงานอย่างเหนียวแน่นขึ้นนะครับ และประชาคมต้องเกิดขึ้นในปี63แต่เนื่องจากว่าประชาคมอาเซียน มีความพร้อมกันมาก ขึ้นทำให้เกิดขึ้นก่อนเวลากำหนดก็คือเกิดขึ้นในปี 2558 แทนนะครับอันนี้เพราะมีความพร้อมเร็วขึ้นนะครับ อาเซียนทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันใน3หัวข้อใน3ด้าน3สาขาหลักก็คืออันนี้นะครับ การเมืองความมั่นคงนะครับเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมสันติภาพสร้างความปลอดภัยเช่นอะไรสิ่งที่อาเซียนเคยดำเนินงานนะครับคือเช่นการทำเขตอาวุธเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์นะครับเพราะถ้าเกิดว่าประเทศใดประเทศหนึ่งในอาเซียนเนี่ยมีอาวุธนิวเคลียร์ครอบครองเนี่ยมันจะเกิดความกดดันต่อประเทศรอบๆให้ว่าถ้าเกิดมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเหมือนกับว่าเขามีสุดยอดอาวุธอยู่ซึ่งสามารถข่มขู่ประเทศอื่นได้มันจะนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะงั้นอาเซียนจึงได้ออกตรงนี้ร่วมกันว่าเราจะไม่ครอบครองไม่ยุ่งเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ทางใดทางหนึ่งนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวเลยนะครับตรงนี้ คือซึ่งก็เป็นการสร้างสันติภาพและสร้างความปลอดภัยความไว้วางใจให้แก่ภูมิภาคนะครับตรงนี้อ่ะทีนี้นะครับอันต่อมาประชาคมเศรษฐกิจครับ เศรษฐกิจอันที่นี้ก็คือเรื่องของขีดความสามารถทางเศรษฐกิจเพิ่มความตาอะไรการเติบโตทางเศรษฐกิจให้แต่ละประเทศ มีรายได้ที่มากขึ้นนะครับเช่นการทำเขตการค้าเสรีโดยสรุปก็คือการค้าขายกันง่ายขึ้นนั่นแหละครับ เดี๋ยวเขตการค้าเสรีเดี๋ยวจะอยู่ในเรื่องต่อๆไปนะครับทนไว้นิดนึงนะครับต่อมาคือด้านของประชาคมสังคมและวัฒนธรรมนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตมนุษย์ให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเช่นเรื่องของการจัดตั้งเครือข่ายมหาวิทยาลัยนะครับอาเซียนก็จะจัดตั้งแบบมหาลัยที่จะเข้าร่วมเครือข่ายนี้ก็จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนวิทยากรแลกเปลี่ยนครูอาจารย์แลกเปลี่ยนนักศึกษากันนะครับซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันของแต่ละภูมิภาคและพอเรียนจบเสร็จก็กลับมายังประเทศของตนเองแล้วก็นำความรู้ที่ได้จากประเทศอื่นๆนี้มาร่วมกันพัฒนาประเทศตนเองนะครับซึ่งนี่คือลักษณะของความร่วมมือของประชาคมอาเซียน3ด้านนะครับตรงนี้ Pop Quiz หากต้องการศึกษารายละเอียดของธงอาเซียนและดวงตราอาเซียนควรศึกษาสิ่งใดชวงชวงชวงชิง ข้อนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเด็กบางคนเริ่มแบบมองหน้าแล้วว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษตอบไม่ได้ถ้าเป็นภาษาไทยยังพอว่า ข้อนี้เฉลยเลยครับอาเซียน Charter ครับเบอร์1นะครับเบอร์สีฟ้านะครับบางคนบอกว่าจู่จำไม่ได้ค่ะว่าภาษาอังกฤษคืออะไร เทคนิคการจำนะครับอาเซียน Charter card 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 เหมือนออกเสียงว่าการ์ดไงการ์ดการ์ดคือบัตรการ์ดก็คือบัตรนะครับเพราะงั้นบัตรกดบัตรไงอาเซียน Charter card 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 บทบัตรบัตรบัตรกดบัตรอาเซียนนะครับ ส่วนเบอร์2กับเบอร์4คือสิ่งเดียวกันนะครับอาเซียน Declaration กับ Bangkok Declaration ก็คือปฏิญญาอาเซียนกับปฏิญญากรุงเทพสิ่งเดียวกัน ส่วนอัน3 Bali Concord ใจความหลักคือทำให้เกิดประชาคมอาเซียนขึ้นนะครับก็คือเพราะงั้นต้องตอบข้อที่1สีฟ้าครับผม สรุปจบแล้วเนี่ยจะจบแล้วปฏิญญาอาเซียนระบุถึงวัตถุประสงค์7ข้อกฎบัตรเป็นธรรมนูญสูงสุดบอกถึงการทำงานของอาเซียนแนวทางการทำงานแล้วก็บาหลีคองคอร์ดจัดตั้งประชาคมให้มี3ประชาคมนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเนื้อหาในเรื่องของอาเซียน Summit และก็กลไกการทำงานอาเซียนนะครับเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหน้านะครับอันนี้ ทีนี้ครับ pop quiz ข้อ4นะครับข้อใดไม่ถูกต้องนะครับชึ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 บ ข้อนี้นะครับครูเฉลยอย่างรวดเร็วเลยครับถ้าเกิดเราอ่านดูพิจารณาดูนะครับเราอาจจะได้คำตอบที่ รวดเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารีบอ่านอาจจะพลาดคำถามพลาดจุดสังเกตไปได้นะครับ ข้อนี้นะครับตอบเบอร์สีน้ำเงินครับเพราะว่าภาษาในการทำงานของอาเซียนคือภาษาอังกฤษและภาษาไทยแต่ในความเป็นจริงครับเขาใช้เพียงแค่ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางเท่านั้นนะครับภาษาไทยไม่เกี่ยวข้องนะครับตรงนี้ ต่อมาครับข้อใดเกี่ยวข้องกับการรวมตัวเป็นประชาคม ข้อนี้นะครับเฉลยเลยก็คือข้อที่4ครับข้อ2และ3ถูกต้องนะครับเพราะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนนะครับส่วนข้อ1เป็นการลงนามปฏิญญาเป็นการก่อตั้งให้เกิดอาเซียนเท่านั้นนะครับ นะครับวันนี้เนื้อหาจบเท่านี้นะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ หวังว่าเนื้อหาครั้งนี้จะไม่น่าเบื่อและจะไม่ยากเกินไปนะครับหากใครมีข้อสงสัยสามารถทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับหรือติดต่อมาทาง ไลน์ส่วนตัวครูหรือใน Facebook ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ใครที่ดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์มาในช่อง YouTube ที่อยู่ข้างล่างได้นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมนักเรียนทุกคน